พ่อ
พ่อลูกคุยข่าว
ลูกคุยข่าว
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ พ่อลูกคุยข่าวนะครับ
ผมพระต้นสุภโชคโอภาสกุลครับ
ผมศิวกรโอภาสกุลครับ
เราอยู่กันที่ทูนี่
ทอยมิวเซียมครับ
นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของเราเนี่ยจะรายล้อมไปด้วยของเล่น
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับใครนะครับ
กันดั้มครับผม
กันดั้มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือจะเป็นลูก
ครับ
ดูบรรยากาศแบบนี้แล้วแหมมันมีความสุขจริงๆนะฮะต้นกล้าเห็นกันดั้มแล้วรู้สึกยังไงฮะเนี่ย
ใช่ครับผม รู้สึกเจ๋งฮะ แล้วตัวสีเขียวๆตรงนั้นคือตัวอะไรอะ
บางตัวคุณพ่อก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับเพราะว่าการ์ตูนกันดั้มเนี่ยมีซีรีส์มากมายเหลือเกิน แต่พอเราดูกันดั้มกันดั้มคือหุ่นยนต์
ใช่ครับ
ที่อยู่ในโลก
ครับ
บินไปนอกโลกก็ได้
ครับ
นะครับทำให้เรารู้สึกว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยกว้างไกลจริงๆจินตนาการเนี่ยไปก่อนแล้วแต่ความเป็นจริงก็กำลังจะเดินตามจินตนาการเหมือนกัน
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
สหรัฐเตรียมที่จะส่งมนุษย์
ครับ
ไปเหยียบ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์เหยียบไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้กำลังจะไปเหยียบดาวอังคารสหรัฐตั้งเป้าว่าอีก15
ครับ
ปี
ครับ
จะส่งมนุษย์ไปเหยียบดาวอังคารให้ได้
อืม
แต่ว่า รัสเซีย
ครับ
เดี๋ยวจะปาดหน้าแล้วฮะจะส่งสิ่งมีชีวิตแต่ไม่ใช่คนเขาคือ
ลิง
ลิงนั่นเองนะฮะเป็นลิง
ครับ
หน้าตายังไงฮะ อย่างนี้ก็เหมือนนะฮะก็คล้ายๆอยู่เป็นลิงแมคแคกนะฮะลิงแมคแคกเป็นสายพันธุ์ลิงประเภทหนึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย
ครับ
กำลังฝึกลิงอยู่ให้ลิงเนี่ย
ฝึกทำไมอะ
ฝึกลิงให้ขับยานอวกาศฮะ
ฝึกได้เหรอ
ฝึกได้ครับ
ไม่ขับยางตกชนโลกตายเลยครับ
เขาก็สามารถที่จะควบคุมและฝึกฝนได้คือโดยปกติลิงก็จะสามารถถูกฝึก
ครับ ครับ
บวกเลขได้
อู้
นะฮะส่วนหนึ่งสำคัญก็คือมนุษย์เป็นคนควบคุมยานลำนี้แต่อีกส่วนหนึ่ง
แล้วลิงไม่ได้ควบคุมเหรอครับ
ลิงก็ควบคุมอีกระดับหนึ่งในจุดที่ไกลจากวิถี control วิถีควบคุมของโลกแล้วลิงต้องดำเนินการต่อ ลิงทำยังไงรู้ไหมฮะ จะฝึกให้ลิงเนี่ยไปหยิบอาหารในจุดที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาตั้งไว้ ถ้าไปหยิบตรงนี้ระบบก็จะเดินทางไปต่อตอนนี้เขากำลังฝึกฝนอยู่ นะฮะถือว่าเป็นวิทยาการที่ก้าวหน้ามากด้านอวกาศ
ครับ ส่งไปแล้วกลับยังไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันคำถามนี้น่าสนใจมากนะฮะเวลาส่งไปเนี่ยแน่ๆต้องไปทำภารกิจที่ ดาวอังคารแต่เขาจะได้กลับมาหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้กลับมา
ยังไม่ ก็น่าสงสารเขาอาจจะต้องปฏิบัติภารกิจที่นั่นเป็นการถาวรเลยก็ได้
แล้วยานอวกาศอันนี้มัน สร้างมาเฉพาะกับลิงหรือเปล่า
เฉพาะกับลิงฮะไม่ได้สร้างให้มนุษย์คิดว่ากาแล็กซี่อื่นจะมีสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่
เป็นข้อสันนิษฐานเนี้ย คล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เองก็เชื่อเหมือนกัน
ว่ามี
ว่ากาแล็กซี่อื่นไม่ใช่ระบบสุริยะจักรวาลของเรานะครับ
จะมี
กาแล็กซี่อื่นน่าจะมีดาวดวงไหนที่เหมาะสมกับการมีสิ่งมีชีวิตได้เช่นเดียวกับโลกเช่นเดียวกัน
ดาวอังคารก็อาจจะมีนะ
ก็ไม่แน่เหมือนกันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตคงไม่ใกล้นะฮะ
ครับ
ในอนาคตอันไกลมนุษย์อาจจะต้องไปอาศัยอยู่ที่ ดาวดวงอื่น
ดาวดวงอื่น
ที่ไม่ใช่โลกของเรา
น่าจะใช่ว่า นาซาเขาจะไม่พาคนนิสัยไม่ดีเข้าไปด้วย
ก็อาจจะมีกฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจนมากกว่านี้ ซึ่งยังไม่ถึงเวลาใกล้ๆนี้แหละ นะฮะอ่ะพาไปถึงไกลเลยนะครับเป็นจินตนาการที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงในโลกของอนาคตข้างหน้านี้แล้วนะครับวันนี้ก็หมดเวลาของพ่อลูกคุยข่าวแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ คุยข่าวครับ
พ่อต้นสุภโชคโอภาสกุล
ผมศิวกร โอภาสกุล
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
มาถึงช่วงคำถามกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ถามว่าประเทศที่เตรียมส่งลิงไปดาวอังคารคือประเทศอะไร 1. ประเทศรัสเซีย 2. ประเทศสหรัฐอเมริกา 3. ประเทศเกาหลีเหนือสำหรับผู้ที่ตอบถูก 3 ท่านแรกรับไปเลย ชุดการเรียนรู้ดาราศาสตร์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ส่วนเฉลยคำถามในสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่ารถของเล่นชิ้นแรกของโลกถูกค้นพบที่ประเทศอะไร และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 3 ประเทศตุรกี ยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะครับ อย่างนี้ก็รับของรางวัลไปเลย ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับ
พ่อลูกคุยข่าว
พ่อลูกคุยข่าว